สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน อยู่ที่หวยลาวนะครับของวันที่เจ็ดสิงหาคม ห้าสูตรด้วยกันนะครับ วันที่ผ่านมานะครับสี่สิงหาคมบนออกห้า สาม หกล่างศูนย์ ห้า สูตรที่ให้ไว้เข้าเด่นบนนะครับเลขสามกับเลขหก เด่นล่างเข้าเลขศูนย์ เด่นบนล่างเข้าเลขศูนย์เลขสามเลขหก สองตัวบนเข้าชุดวัดใจนะครับสาม หกตรงๆแล้วก็สามตัวโต๊ดนะครับ สาม ห้า หก ตัวนี้นะครับชุดเด่นของงวดก่อนที่ให้ไว้ เด่นบนเข้าเลขสามนะครับตัวแรกเลขสามมาหลักสิบบน เข้าเลขหกอีกหนึ่งตัวนะครับมาหลักหน่วยบน เด่นล่างเข้าเลขศูนย์นะครับมาหลักสิบล่าง เด่นบนล่างเข้าเลขศูนย์นะครับมาหลักสิบล่าง เลขสามนะครับหลักสิบบน แล้วก็เลขหก หลักหน่วยบน สองตัวบนเป็นชุดนี้นะครับที่ให้ไว้ตัวเลขสีเหลืองชุดเด่นสีขาวชุดรอง ชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ สาม หก เข้าชุดวัดใจนะครับสีเหลืองขีดเส้นใต้ ถูกนะครับ แล้วก็สามตัวโต๊ดนะครับ ห้า สาม หก สาม ห้า หก ถูกนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสูตร ตัวเลขแล้วก็สถิตินะครับเจ็ดสิงหาคมกันเลยครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ ตัวนี้กลุ่มนะครับ เรามีแล้วนะครับแอดไลน์ไปสอบถามกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี แปดแปด นะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับจะเป็นการ ให้น้อยชุดนะครับสำหรับหวยลาวนะครับ ไปพูดคุยกันได้นะครับเข้าฟรีนะครับกลุ่มนี้ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ เด่นบนนะครับ สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนหลังจากปล่อยสูตรไปเข้ามาแล้วสามงวดติด เด่นบนเจ็ดสิงหาคมได้เลขสามเลขหกแล้วก็เลขเก้า เด่นล่าง สูตรเก่านะครับเข้ามาแล้วสองงวดติดหลังจากปล่อยสูตรออกไป เด่นล่าง ได้เลขสามเลขเจ็ดแล้วก็เลขเก้า เด่นบนล่าง สูตรเก่านะครับเข้ามาแล้วห้างวดติด งวดล่าสุดเข้ามาด้วยกันสามหลักนะครับ เข้าทั้งสามเลขเลยนะครับเลขศูนย์ เลขสามแล้วก็เลข มาดูวิธีการคิดนะครับสูตรนี้ใช้ผลงวดล่าสุดเป็นตัวตั้ง ห้าบวกหกบวกศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ หลักไหนกันบ้างตามสูตรเลยนะครับ รวมกันได้สิบเอ็ดใช้เฉพาะเลขหนึ่ง นำหนึ่งบวกเลขคงที่ เด่นบนล่างได้เลขสามเลขหกแล้วก็เลขเก้า สรุปเลขเด่นกันนะครับเด่นบน สาม หก เก้า เด่นล่าง สาม เจ็ด เก้า เด่นบนล่าง สาม หก เก้า จะใช้เลขหกนะครับจัดชุดวัดใจนะครับ สองตัวบนแล้วก็ใช้เลขเก้าจัดชุดวัดใจสองตัวล่าง เด่นรวมบนล่างในงวดนี้ใช้สูตรใหม่นะครับ สูตรนี้เข้ามาแล้วสามงวดนะครับจากสถิติย้อนหลัง สูตรที่เราใช้ก็คือ สิบล่างบวกสิบล่างบวกศูนย์บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสี่ บวกหนึ่งบวกสอง ศูนย์ หนึ่ง สอง หก เจ็ด เก้า นำทั้งหกเลขนะครับมาวินจะเป็นสองตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้สองตัวบนชุดนี้ครับ ตัวเลขสีเหลืองนะครับชุดเด่นสีขาวชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ ต่อที่สองตัวล่างนะครับ เหมือนกันนะครับสีเหลืองชุดเด่นสีขาวชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ ขอฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง เด่นสามตัวบน สูตรเก่านะครับเข้ามาแล้วหนึ่งงวดนะครับที่ผ่านมาสูตรนี้นะครับ มาดูสถิตินะครับ สามงวดที่เข้ามา งวดล่าสุดนะครับสามตัวโต๊ดนะครับสาม ห้า หก มีสามขอโทษครับห้า สาม หกนะครับ มีห้ามีสามแล้วก็มีหก ไม่มีเบิ้ลไม่มีหามนะครับ มาดูนะครับงวดนี้ได้เลขอะไรกันบ้างจากสูตรนี้ใช้ผลงวดล่าสุดเป็นตัวตั้ง สิบล่างบวกสิบล่าง ศูนย์บวกศูนย์ได้ ศูนย์ นำศูนย์บวกเลขคงที่ เด่นสามตัวบน ศูนย์ หนึ่ง สอง หก เก้า นำทั้งห้าเลขมาวินกันเป็นสามตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ได้สามตัวโต๊ะทั้งหมดสิบชุดดังนี้ครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับแนวทางหวยลาวนะครับ ของที่เจ็ดสิงหาคม ทุกสูตรนะครับเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณ มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน จะมีแนวทางนะครับมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆ เน้นหวยลาวกับหวยฮานอยนะครับ หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนาทุกวันจันทร์พุธศุกร์ มีสองคลิปนะครับสำหรับหวยลาว ในแต่ละงวดนะครับแล้วก็หวยฮานอยนะครับมีสามฮานอย พิเศษปกติ แล้วก็ วี ไอ พี นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี ร่ำรวย ถูกหวยกันทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ